สวัสดีครับน้องๆพบกันอีกครั้งนะครับในโจทย์ดีๆและเทคนิคโดนๆนะครับก็เรายังอยู่ใน series ของความถนัดทางวิศวกรรม PAT3 ซึ่งเป็น series ที่เราเรียกว่ากล้วยนะครับโจทย์ทางนะในความถนัดทางวิศวกรรมเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามองเป็นนะโจทย์ข้อนั้นมันจากที่เคยยากเนี่ยจะเปลี่ยนไปเป็นโจทย์ที่ง่ายได้ เอามาดูกันเลยนะครับตัวนี้เป็นโจทย์ที่ดูค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงในวงจรเนี่ยมันเป็นวงจรที่เราเรียกมันว่าเป็นวงจร RL อะไรครับ RLC ถูกไหมครับก็คือเป็นวงจรในส่วนของ อุปกรณ์ในวงจรไฟฟ้ากระแสสลับแต่ว่าในโจทย์ข้อนี้นะครับเขาถามว่าถ้าวงจรเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับแล้วกระแสไฟฟ้าที่ไปตกหรือวิ่งผ่านตัวความต้านทาน10 โอห์มตัวนี้จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ โจทย์ข้อนี้ทุกครั้งนะครับเวลาเราไปเจอในวงจร RLC เนี่ยสิ่งหนึ่งที่พี่อยากจะฝากพวกเราไว้เสมอเลยก็คือวงจร RLC ปกติถ้าเราไปใช้สูตรที่ใช้ในการคำนวณในวงจรไฟฟ้ากระแสสลับจะต้องเป็นกรณีที่เป็นแหล่งจ่ายที่เรียกว่าแหล่งจ่ายไฟฟ้ากระแสสลับครับคือตัวนี้ เห็นปะสำหรับแหล่งจ่ายไฟฟ้ากระแสสลับเราถึงจะ ไปสามารถกระตุ้นให้เกิดอะไรครับไปเกิดโหลดหรือไปเกิดความต้านทานที่อยู่ใน RLC ได้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกรณีข้อนี้คีย์หรือหัวใจเนี่ยจะอยู่ที่ตรงนี้ครับ จะอยู่ตรงที่แหล่งจ่ายไฟเนี่ยเป็นแหล่งจ่ายไฟที่เรียกว่า DC supply ครับหรือเป็นแหล่งจ่ายไฟที่เรียกว่าแหล่งจ่ายไฟฟ้ากระแสตรงใช่ไหมและถ้าเป็นกรณีที่เรียกว่าเป็นแหล่งจ่ายไฟฟ้ากระแสตรงเนี่ยเราจะได้ว่าปกติแล้วตัวต้านทานถ้าเกิดว่าในวงจรไฟฟ้ากระแสตรงนะครับก็ยังคงประพฤติตัวเป็นตัวต้านทานเหมือนเดิม แต่ถ้าเป็นกรณีของขดลวดเหนี่ยวนำ ขดลวดเหนี่ยวนำจะประพฤติตัวเป็นเสมือนอะไรครับ เสมือนลวดเปลือยให้กระแสไฟฟ้าเนี่ยวิ่งตรงไปได้เลยครับเป็นเสมือนลวดเปลือยและตัวที่เป็นตัวเก็บประจุที่เราอาจจะเขียนแบบนี้นะครับหรืออาจจะเขียนที่เป็นขีดเท่าๆกันแบบนี้ก็ได้จะประพฤติตัวเป็นอะไรครับ ตัวเก็บประจุเวลาเขาสร้างมันขึ้นมาเขาจะสร้างจากแผ่นโลหะคู่ขนานเอามาประกบกันเพราะฉะนั้นตัวเก็บประจุมันก็เลยเป็นแผ่นคู่ขนานที่กระแสไฟฟ้ากระแสตรงผ่านไม่ได้ครับจะประพฤติตัวเป็นวงจรอะไรครับ วงจรขาดเป็นวงจรขาดแล้วถ้าเกิดว่าเราเอาหลักการตรงนี้นะครับเป็นหลักการของอุปกรณ์นะในตัว RLC ที่อยู่ในวงจรไฟฟ้ากระแสตรงหรือ DC supply เอามาใช้เนี่ยโจทย์ข้อนี้จะง่ายไปเลย โจทย์ถามว่าถ้าเราสับสวิตช์ดูนะครับถ้าเราสับสวิตช์ปึ้งกระแสไฟฟ้าที่จะวิ่งผ่านตัวต้านทานตัวนี้จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ดูทางเดินกระแสนะครับนี่คือทางเดินของกระแสไฟฟ้าที่วิ่งมา พอวิ่งมาจนถึงตรงนี้ปั๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราไปเจอวงจรที่เรียกว่า short circuit หรือเป็นกรณีที่วงจรเกิดการลัดวงจรสิ่งที่เกิดขึ้นคือกระแสไฟฟ้าจะไม่ผ่านอุปกรณ์ตัวอื่นเลยนะครับจะลัดวงจรข้ามขึ้นมาเลย และพอข้ามจนมาถึงตรงนี้ เราก็จะพบว่ามันจะมาเจอด่านตรงนี้ครับซึ่งเราถ้าเกิดว่าเรามองมันเป็นแบบไฟฟ้ากระแสสลับมันจะมองยากแต่ถ้ามองเป็นไฟฟ้ากระแสตรงตัวนี้เป็นตัวเก็บประจุจะเสมือนเป็นวงจรอะไร วงจรขาดกระแสจะไม่ผ่านครับจะลงมาตรงนี้เลย มายังตัวต้านทานตัวนี้ พอผ่านมายังตัวต้านทานตัวนี้ลงมาปั๊บก็จะเจอตัวนี้ครับตรงนี้เป็นขดลวดเหนี่ยวนำขดลวดเหนี่ยวนำจะประพฤติตัวเสมือนว่าเป็นลวดเปลือยครับกระแสไฟฟ้าจึงเลือกที่จะเข้ามาทางนี้และตรงนี้ไม่ผ่าน ก็จะลงมานี่เลยครับ ลงมาจนถึงตรงนี้เราก็จะได้ว่าพอเราเจอตัวเก็บประจุปิดไว้2จุดประพฤติตัวเป็นวงจรขาดกระแสผ่านไหมครับ ไม่ผ่านไม่ผ่านขึ้นมานี่เลยครับ พอขึ้นมาตรงนี้แล้วก็จะวิ่งกลับมายังขั้วลบซึ่งเป็นบริเวณที่เรียกว่าเป็นโวลต์ต่ำหรือเป็นบริเวณที่มีศักย์ไฟฟ้าเป็นศักย์ต่ำนั่นเองถ้าเราสังเกตเส้นทางการเดินทางนะครับของวงจรนี้นะครับเราจึงพบว่าทั้งหมดนี้เนี่ยมันจึงผ่านอุปกรณ์แค่ตัวที่1คือตัวต้านทาน ตัวนี้ถูกไหมครับ ตัวที่2คืออะไรครับ ตัวที่2ก็คือตัวต้านทานตัวบนตัวนี้ นอกนั้นกระแสไฟฟ้าเนี่ยจะไม่ผ่านอุปกรณ์ตัวอื่นเลยนะครับจะไม่ผ่านตัวอื่นเลยเวลาเราคำนวณในโจทย์ข้อนี้เราจึงได้ว่ามันจะมีความต้านทานรวมในวงจรก็คือแค่10ไปอนุกรมกับ10เป็นเท่าไหร่ครับ20ใช่ไหมความต้านทานรวมในวงจรในที่นี้คือ R รวมนะครับ R total เนี่ย10บวก10ก็คือเป็นการต่ออนุกรมความต้านทานรวมเป็น20และความต่างศักย์รวมก็คือโวลเตจรวมเป็นเท่าไหร่ครับ เป็น20เพราะฉะนั้นเราจึงสามารถหาจากกฎของโอห์มนะครับ I รวมก็เท่ากับ V ส่วนอะไรครับ V ส่วน R ใช่ไหมครับ I รวมในที่นี้ก็จะเท่ากับ V รวมคือ20หาร R รวมคือ20 20หาร20คำตอบออกมาก็คือกระแสไฟฟ้าจะเป็น1แอมแปร์1แอมแปร์คืออะไรลองดูนะครับ1แอมแปร์เป็นกระแสไฟฟ้ารวมที่ออกมาจากแหล่งจ่ายซึ่งมันเป็นค่าเดียวกันกับที่ผ่านตัวต้านทานตัวนี้นั่นเองเพราะฉะนั้นกระแสไฟฟ้าที่ผ่านตัวต้านทานตัวนี้จึงตอบ1แอมแปร์ครับ โอเคนะครับอันนี้คือโจทย์ที่เราจะไปเจอในความถนัดทางวิศวกรรมบ่อยๆก็คือเป็นกรณีที่ตัวแหล่งจ่ายเป็นแหล่งจ่ายไฟฟ้ากระแสตรงแต่อุปกรณ์เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในวงจรไฟฟ้ากระแสสลับอย่าลืมหลักการด้านขวานี้นะครับแล้วถ้าเจอโจทย์ที่แหล่งจ่ายเป็นกระแสตรงเมื่อไหร่อย่าข้ามนะครับข้อนั้นคิดดีๆนาทีเดียวก็ออกแล้วครับ